สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉัตรธิกามงมาศ จะมาสรุปผลการศึกษาค้นคว้าโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การพัฒนาผลิตภัณฑ์สารดูดความชื้นจากโปรตีนที่ได้จากการไฮโดรไลซิสคอลลาเจนในเกล็ดปลาเพี้ยค่ะ สรุปผลการศึกษาค้นคว้าตอนที่ หนึ่ง สรุปได้ว่า วิธีการไฮโดรไลซิสคอลลาเจนในเกล็ดปลาเพี้ยด้วยสารละลายกรดซัลฟูริกมีปริมาณเฉลี่ย สี่ร้อยห้าสิบจุดสามเจ็ด กรัม มากกว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเท่ากับ สิบจุดหนึ่งเก้ากรัม และมากกว่าสารละลายกรดอะซิติกเท่ากับ ห้าจุดเจ็ดห้ากรัมค่ะ สรุปผลการศึกษาค้นคว้าตอนที่ สอง สรุปได้ว่า จากวิธีการไฮโดรไลซิสคอลลาเจนในเกล็ดปลาเพี้ย สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์สารดูดความชื้นได้ สอง รูปแบบ ได้แก่ แบบเกล็ดและแบบแผ่นสูตรที่ หนึ่ง ถึงสูตรที่ สี่ ค่ะ สรุปผลการศึกษาค้นคว้าตอนที่ สาม สรุปได้ว่า ผลิตภัณฑ์สารดูดความชื้นจากโปรตีนที่ได้จากการไฮโดรไลซิสคอลลาเจนในเกล็ดปลาเพี้ยแบบเกล็ด ดูดความชื้น หนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวอย่างเริ่มต้น และแบบแผ่นสูตรที่ สอง ดูดความชื้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวอย่างเริ่มต้น และเนื้อสารดูดความชื้นยังคงตัวเหมือนเดิม จึงเลือกผลิตภัณฑ์จากเจลาตินในเกล็ดปลาเพี้ยแบบเกล็ดและแบบแผ่นสูตรที่ สอง เป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบค่ะ และสรุปผลการศึกษาค้นคว้าตอนที่ สี่ สรุปได้ว่า จากการไฮโดรไลซิสคอลลาเจนในเกล็ดปลาเพี้ยแบบเกล็ดและแบบแผ่นสูตรที่ สอง ที่มีค่าการดูดซึมน้ำมากที่สุด มาศึกษาปริมาณความชื้นสัมพัทธ์เทียบกับสารดูดความชื้นทั่วไป
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว
พบว่าปริมาณค่าความชื้นสัมพัทธ์ในพื้นที่ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์สารดูดความชื้นจากโปรตีนที่ได้จากการไฮโดรไลซิสคอลลาเจนในเกล็ดปลาเพี้ยแบบเกล็ดและแบบแผ่นสูตรที่ สอง มีปริมาณความชื้นสัมพัทธ์ใกล้เคียงกับสารดูดความชื้นทั่วไปเฉลี่ย แปดสิบเอ็ด อาร์ เอชค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธนิดาดวงทิพย์
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ
จากแผนก